ตัวนี้เป็น Givenchy ขนาดหน้าปัดกว้างรวมเม็ดมะยม ยี่สิบห้าจุดห้า มิล ตัวเรือนจะเป็นเงาค่ะ เม็ดมะยมจะเล่น detail เป็นสีดำ เรือนนี้เป็นสองเข็มระบบถ่าน หน้าปัดด้านในจะเป็นสีดำค่ะ ตัวหลักจะได้เป็นเลขโรมันนะคะ ตัวขอบของตัวเรือนนะจะเป็นตัวอักษรค่ะ ปั๊มคำว่า Givenchy ตัวสายจะเป็นสายเงาขีบด้านตรงกลาง ตัวล็อกด้านหลังจะเป็นแบบดึงปีกผีเสื้อนะคะ มีปั๊มเป็นตาโลโก้ เรือนนี้ราคา สี่พันแปดร้อย บาท สินค้ามีรับประกันตัวเครื่องให้ หก เดือน เปลี่ยนถ่านฟรีตลอดชีพ ตลอดอายุการใช้งาน สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ใน palmmo watch วันละเรือน ขอบคุณค่ะ